สวัสดีครับบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับ ก่อนที่จะมาฟังการวิเคราะห์วิจารณ์หรือแนวทางฟุตบอลนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เข้าไปที่ทางเข้าหน้า TikTok นะครับ เข้าไปเลย ตอนนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับ รางวัลในกิจกรรมนั้นมีผู้ใหญ่ใจดี มอบรถ Honda Jazz มา1คันนะครับ มอบรถ Honda Jazz มาให้กับผู้โชคดี1คันนะครับ มีมอเตอร์ไซค์เวสป้าอีก มีนาฬิกาโรเล็กและมีของขวัญอื่นๆเยอะแยะอีกมากมายนะครับ ใครเข้าไปแล้วอยากรู้ว่าทำยังไง เข้าไปทักทายแอดมินบังนะครับ แจ้งแอดมินว่าอยากเล่นเกมครับ อยากจะร่วมกิจกรรมครับ เดี๋ยวแอดมินจะบังจะบอกรายละเอียดให้นะครับ มากันอีกสายหนึ่งนะครับ ระหว่างทีมกาตาร์เจ้าภาพนะครับ แล้วก็ทีม เซเนกัลแล้วก็ทีมเซเนกัลนะครับ คู่นี้นะครับ ต่างคนต่างแพ้มาใน นัดแรกนะครับ <laughs> ต่างคนต่างแพ้มาในนัดแรก นัด2นี่จะแพ้ไม่ได้ เพราะว่าหมายถึงตกรอบเลยทันทีนะครับ หมายถึงจะตกรอบเกือบ 100% เลยทันที คู่นี้นะครับเซเนกัลนั้นจะเป็นต่ออยู่ประมาณครึ่งช่วงตัว ราคาตอนนี้ ก่อนลงแข่งตอนนี้นะครับ อยู่ที่ครึ่งช่วงตัวนะครับ บางมองว่าวันนี้นะครับทีมกาตาร์นะครับ ทีมชาติกาตาร์น่าจะเล่นต่อหน้าแฟนๆ น่าจะ เล่นได้ดีกว่านัดแรก เล่นได้ดีกว่านัดแรกนะครับ ปัญหาของเซเนกัลคือเกมรุกไม่เฉียบคมเมื่อขาดซาดิโอมาเน่ไปนะครับ เกมรุกไม่เฉียบคมเมื่อขาดซาดิโอมาเน่ไป เราจะเห็นได้จากนัดแรกนะครับ มีโอกาสแต่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ คู่นี้บังยังมองว่าเจ้าภาพกาตาร์ไม่น่าจะแพ้นะครับ บังมองว่าเจ้าภาพไม่น่าจะแพ้นะครับ มาอีกคู่หนึ่งครับ ระหว่างทีมเนเธอร์แลนด์นะครับ กับทีม เอกวาดอร์นะครับ กับทีมเอกวาดอร์นะครับ คู่นี้เหมือนกันครับ คู่นี้เหมือนกันนะครับ ใครชนะโอกาสเข้ารอบ 2 รอบต่อไปนั้น เกือบ 100% เลยทีเดียวนะครับ เกือบ 100% เลยทีเดียวนะครับ ทีมฮอลแลนด์นั้นอันดับที่ 8 ของโลก และทีมเอกวาดอร์อยู่ในอันดับที่ 44 ของโลกนะครับ ปัญหาของเอกวาดอร์คือศูนย์หน้าตัวเก่งของเขานะครับ ได้รับบาดเจ็บในนัดเปิดสนาม ไม่รู้ว่าจะฟิตทันหรือไม่นะครับ ไม่รู้จะฟิตทันหรือไม่นะครับดูคู่นี้ด้วยระบบการเล่นแล้วนะครับ เป็นทีมที่เล่นฟุตบอลด้วยความสวยงามนะครับ เป็นทีมที่เล่นฟุตบอลด้วยความสวยงามนะครับ กองหลังกองกลางกองหน้าสามารถเล่นทดแทนกันได้หมดนะครับ ด้วยกับระบบ Total Football นะครับ บางมองว่าคู่นี้ฮอลแลนด์นะครับ น่าจะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ น่าจะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ คู่นี้นะครับ บางมองไปที่ฮอลแลนด์ครับผม